ค่ะเมื่อกี้คงได้ฟังหลวงพ่อพูดแล้วนะคะว่าที่วัดคีรีวงศ์หรือว่าน้ำตกที่หลังสวนเนี่ยค่ะสามารถที่จะรักษาตาโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะคะจะมีทั้งหมด สิบสอง ขั้นตอนนะคะแล้วก็เป็นตาทุกประเภทเลยค่ะที่รักษาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นต้อลมตาแห้งเบาหวานต้อลำไยต้อเนื้อต้อหินจอประสาทตาแดงต้อกระจกน้ำตาไหลวุ้นตาเสื่อมอันนี้ค่ะหลวงพ่อจะทำให้นะคะแล้วก็นี่เป็นภาพนะคะจะมีตั้งแต่การพอกตาพอก พอกนิ้วเท้าซึ่งมันเป็นการเชื่อมโยงกันทั้งร่างกายและมีการบ่ง ด้วยนะคะซึ่งคุณยุก็ไม่เคยเห็นเดี๋ยววันนี้จะเห็นด้วยกันนะคะว่า สิบสอง ขั้นตอนมีอะไรบ้าง อาจารย์คะการซักประวัติก็คือต้องซักประวัติของผู้ป่วยผู้ป่วยก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซักประวัติว่าเราก็ต้องถามเมื่อข้อมูลเบื้องต้นว่าชื่อชื่อนามสกุลใช่ไหมคะแล้วก็อายุใช่แน่นอนแล้วก็อาการสำคัญที่นำมา
ค่ะ อายุ ค่ะค่ะ
เช่นอ่าตามัวตาฝ้าฟางหรือบางคนนี่มองเห็นก็อ่าต้อต้อเนื้อเห็นชัดเจนอะไรอย่างนี้เราก็ยังนั่นได้คนไข้ไม่บอกเราว่าเป็นอะไร อันนี้เป็นการคัดกรองเพื่อสู่กระบวนการหัตถการแต่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพวกนี้เนี่ยเป็นแค่เรื่องของแบบว่า มาดูอาการเบื้องต้น แต่ถ้าจะรักษาต่อเนื่องเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าควรจะมีการรักษาต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณหมอเนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ
เอ่อจะเรียกว่าไงจะคัดกรองว่าคนไข้คนนี้ควรได้รับการรักษาแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
เช่นถ้าตาเมื่อยล้าตานะคะ
ค่ะ
เราก็ส่งรอส่งคนไข้เนี่ยไปพอกตา
คือไม่จำเป็นต้องทำ สิบสอง ขั้นตอนในคนเดียวกัน
ไม่ไม่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นค่ะไม่จำเป็นค่ะ
อ๋อดูว่าอาการของ
ค่ะ
ของคนไข้ที่มาเนี่ยค่ะมีอาการเป็นยังไง
ไปเขี่ยต้อเลยหรือว่าไปบ่งต้อเลยเราก็จะส่งไปแผนกบ่งต้อเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะจะสกรีนตรงนี้ก่อน อย่างถ้าเกิดคุณเอาคนไข้มีทำเลเซอร์มาทำเลเซอร์ตามาแล้วผ่าตัดตาอะไรต่างๆที่ทำหัตถการมาแล้วเนี่ยเราก็จะไม่แนะนำให้คนไข้พอกตานะคะเราก็จะให้ไปพอกเข่าหรือพอกเท้าแทนหรือเขี่ยเขี่ยตาต้อแทน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะดูก่อนว่าดูจากประวัติก่อนว่าอะไรที่นำมาสำคัญ
ค่ะ
ประกอบด้วยฟ้าทลายโจรนะคะ
มีไข่ด้วยมีไข่ด้วย ค่ะ
บอระเพ็ดลูกกระดอมแล้วก็ไข่ขาวของไข่เป็ดค่ะ
ค่ะ
ค่ะเราก็จะเอาแต่ไข่ขาวเนี่ยแหละค่ะมาผสมอ่าอย่างคุณหมอท่านเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะให้เป็น ครีม แต่ว่าไม่เหลวหรือข้นไปเพราะว่าเราจะมาพอกตาเนี่ยมันต้องพอดีพอดีถ้าเหลวไปมันก็จะเยิ้ม
อืม ค่ะ จะถามอาจารย์ค่ะว่าอันนี้ที่ไปพอกตาเนี่ยค่ะต้องเป็นคนไข้ที่มีอาการอะไรมาคะถึงใช้สมุนไพรสูตรนี้ในการพอกตา
ค่ะ ก็ หลายอย่างเช่นตามัวตาฝ้าฟาง
อืมค่ะ
นะคะหรือเป็นต้อต่างๆต้อที่เริ่มต้นต่างๆเราจะใช้อันนี้บำบัดเบื้องต้นก่อนเพื่อในการเรื่องของการรักษาตาผ่อนคลายตาให้หายเมื่อยล้าเพืราะบางทีเนี่ยตาของเราเนี่ยใช้มันมากมันเกิดอาการเครียดและก็เกร็งโดยที่เราไม่รู้ตัว
อ ม ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนก็แบบว่ายิ่งตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องของคอมพิวเตอร์มีเรื่องของโทรศัพท์มือถือ
อืมเล่นโทรศัพท์มือถือเยอะขึ้น
ใช่
ก็ควรจะพอกตา
ส่วนในพอกตาเพื่อดูดเอาความร้อนเอาสารพิษตรงนั้นไป
ยกเว้นคนที่เคยเลสิกมาแล้วไม่ควรพอก
เลเซอร์เลเซอร์หรือว่าพวกคำถามผ่าตัดตามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ อืม
เอ่อเคยรับการผ่าตัดพูดง่ายๆนะนั้นมาเราไม่ทำให้
ไม่อ๋อไม่ควรไม่ควรทำ
ใช่ค่ะไม่ทำให้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ค่ะก็เป็นภูมิปัญญา
ค่ะคือ เออคือที่อื่นก็มีนะคะ แต่ว่าสูตรการพอกตาเนี่ยของอาจจะของแต่ละสถาน
แต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่ก็จะไม่พ้นแนวนี้เพราะว่ายาพอกตาส่วนมากจะเป็นพวกยาเย็น
ค่ะแล้วก็ อ่าบรเพชรลูกออม
นะคะ ยาที่มีฤทธิ์เย็น
ฟ้าทะลายโจร
อ่ามีฤทธิ์เย็น
นะคะผสมกับไข่ขาว
เป็นต้อลมด้วยนะ
พอตื่นเช้าจะมีขี้ตา
ที่ตานะคะที่ตาที่ตาเยอะข้างข้างไหนเยอะกันคะ
ขี้ตาเยอะ ครับผม ข้างเป็นข้างซ้ายข้างเดียวเนี่ยครับ
ที่ตาเยอะ ที่ตาข้างซ้ายนะคะ
ครับผม
ที่ตาข้างซ้าย เยอะ ตาแฉะง่าย
ตาตาแฉะ
ตาแฉะอ่าตาแฉะข้างเดียวเคยไปตรวจที่โรงพยาบาลไหมคะ
ครับผม
หรือคลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยไปตรวจคลินิก
อ่านั่งนั่งไปเลยพูดไปนั่งไปเลยค่ะ
เคยไปตรวจคลินิกแต่ว่าก็ก็เขาให้ยามาทามาเช็ด มันก็อาการดีขึ้นแต่มันก็ไม่หายขาด
ค่ะ
ตาไปตาจะแดง
ที่ที่ คือตาเนี่ยเราไม่มองว่าตาเขาเป็นอย่างเดียวนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราดูองค์รวมของร่างกายนะ
ครับ
ค่ะ
คะ ถ้าเขาตรงนี้ต้นคอตึงนะคะ บ่าคอบ่าไหล่ตึง มันส่งผลไปที่ตาใบหน้าตึงทุกอย่างตึงนะคะก็ดูตึง
อื ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเบื้องต้นของการพอกตาขั้นแรกเนี่ย
ค่ะ ต้องนวดก่อน
เราจะ อาคลายเส้นคลายจุดคลายบ่าก่อนช่วงนี้บริเวณรอบตาแล้วก็คอบ่าไหล่นะแล้วถึงจะทำการพอกตาค่ะ
อ๋อ อืม อืมคุณลุงเคยพอกมาหรือยังคะ
ไม่เคยครับ
อ๋อนี่เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกครับ
อืม
เดี๋ยวคุณลุงถือไว้นะคะบัตรนี้นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนตอนนี้มัน
อันนี้สูตรยาพอกตานี่ประกอบด้วยสมุนไพรอะไรบ้างคะ
บอระเพ็ด
ค่ะ
ลูกกระดอม แล้วฟ้าทะลายโจร
แล้วก็ไข่ขาวแล้วก็ไข่ขาวไข่เป็ดขาว
ไข่ขาวไข่ขาวของไข่เป็ดอย่างเดียวนะคะไม่ไข่ไก่ค่ะ
แล้วใช้เวลาพอกกี่นาทีคะ
สี่สิบห้านาที
สี่ห้านาทีคนไข้ก็หลับไปได้เลย
ให้หลับตาแล้วก็กลิ้งตาไปได้ ให้มีความรู้สึก
อ๋อกลิ้งในเหมือนตอนเราหลับตาให้กลิ้งลูกตา
ข้างในอ่า
อืม
พอกลิ้งสักพักแล้วเราก็ค่อยๆคลายตัวเอง
อืม อันนี้คือต้องนวดเพื่อจะคลายคลายเส้น
คลายความตึงของเส้น เวลา การพอกเข้าไปแล้วเขาจะได้ตัวยาได้ซึม ดูดพิษออกมาได้
ดูดพิษออกมาได้เต็มที่ เดี๋ยวคุณเอาจับตรงนี้ไว้นะกระดาษ
เดี๋ยวนะผมขอเข้าที่ก่อน <laughs> เอ่อเดี๋ยวนะครับ นั่งอย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ครับแล้วก็หันหลังหันหลัง โอเคได้ครับได้ครับไปข้างหน้าได้เลยครับ อ๋อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัสสะบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาเตโยสังฆบูชามหาเตชะโย ตีโลคังคาถังอภิชยามิ โอเคโต
คุณหมอ
เพิ่มมากขึ้นค่ะ
เพิ่ม
เพราะการใช้โทรศัพท์ด้วย ใช้คอมพิวเตอร์มากขึ้นด้วยนะคะ
อืม อ๋อครับ
เพราะเราสามารถเหมือนการดีท็อก พิษที่เราใช้สายตาเยอะ
อือหือ ครับ
เอ่อ ตัวเองใส่แว่นมาหลายปี ปัจจุบันนี้ไม่ได้ใส่
อ๋อการพอกเนี่ยเหรอคะ
อืม
ค่ะ ตั้งแต่เรียนไปก็ไปใช้การพอกตาช่วย
เรียนนานไหมครับกว่าจะจบหลักสูตรแปดวันอืม
เจ็ดแปดวัน
เดี๋ยวเผื่อจะได้มาเรียนบ้างถ้างั้น
ก็รอพระอาจารย์เปิดคอร์สนะคะ
อ๋อ ครับ ผมเคยมาเรียนหลักสูตรอาหารเป็นยา
ค่ะ
กรุงเทพค่ะ ไออยากช่วยอาจารย์เผยแพร่ค่ะเพราะว่าเป็นภูมิปัญญาที่เราต้อง
อ๋อ
โดยเฉพาะนักเรียนนะคะ นัก
มันมีมันมีคอร์สที่อื่นบ้างไหมฮะเพราะว่าผมอยู่กาญจนบุรี
หืม ต้องถามพระอาจารย์ค่ะ
สูตรนี้ต้นตำรับอยู่ที่นี่
อ๋อตอนผมมาเรียนอาหารเป็นยามีคนจากเชียงใหม่เชียงรายยังมาเรียนเลย
ใช่ทั่วประเทศมาเรียนที่นี่แหละค่ะ ต้นต้องมาเจอของจริงที่นี่
ฮะ
น้ำมันจากไหนคะ
น้ำมันเป็นสูตรของวัดคีรีวงศ์ค่ะ
หมายถึงว่าอาจารย์เอาน้ำมันใส่ไปตรงนี้ใช่ไหมคะ
น้ำมันที่จะผสมอยู่ในเทียนนี่เลยค่ะ
อ๋อ
ที่เราทำเทียนขึ้นมาพระอาจารย์เอาน้ำมันให้แล้วก็เราก็ไปให้เขาทำเทียนขึ้นมา
ค่ะ
เป็นน้ำมันเป็นเทียนที่มีสูตรน้ำมันของ
ค่ะ ของที่นี่
การดึงลมของวัดคีรีวงศ์ค่ะ
ค่ะ ก็คือเราใช้น้ำมันเนี่ยใส่ไปในหูเพื่อจะดึงลมที่มันอยู่ในหู
ค่ะมันจะดึงลม
อย่างเช่นคนคนที่อาจจะได้ไม่ไม่เป็นต้อนะคะสมมติว่าเป็น
หูอื้อหูตึงหูเป็นน้ำหนวก
อ่าอ่า
ไซนัสภูมิแพ้ได้หมดเลยค่ะ
อืม
รวมทั้งตา
ค่ะค่ะ
ตาพอทำเสร็จแล้วเนี่ย หูก็จะโล่งตาก็จะสว่างขึ้น
อืม
คอก็จะดีขึ้นเพราะว่ามันเป็นระบบประสาทช่องเดียวกันที่มัน
อืม
control ระหว่างหูตาคอจมูก
แล้วต้องใช้เวลานานไหมคะ
เรามีวิธีการนะคะ เริ่มต้นด้วยวิธีการนวดไล่ลม
เขาต้องนวดก่อนค่ะ
นวดก่อน วิธีการนวดเนี่ยมันเป็นการเช็คของระบบกล้ามเนื้อด้วย ก่อนทำและหลังทำก่อนทำและหลังทำเพราะว่าควันตัวนี้มันเข้าไปนวดระบบประสาทข้างในซึ่งมันคลายออกมาข้างนอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเรานวดทั่วไปเนี่ยเราจะนวดจากข้างนอกเพื่อไปคลายกล้ามเนื้อข้างใน
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ตัวเนี้ยเราใช้ควันแล้วก็
ค่ะ
น้ำมันตัวเนี้ยมันก็จะดึงลมออกด้วย
อืมโอ้นี่เป็นค่ะ
วัสดุตัวนี้เนี่ยจะเป็นผ้า
เป็นผ้าเป็นผ้า
ค่ะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกค่ะ
ที่มา ค่ะ
อันนี้เพิ่งเคยเห็นหัตถการแบบที่ใช้เทียนที่เรามีสูตรพิเศษที่มีน้ำมันผสม
ครั้งเห็น ใช่ค่ะ
ใช่เราใช้แค่เทียนเฉยๆแต่ไม่ใช่วัสดุ
ปกติเคยเห็นที่เกาหลีเขาทำอะค่ะอาจารย์เขาก็ใช้กระดาษธรรมดา
ค่ะ
ค่ะ อันนั้น
แล้วก็เผาออก
อ่าค่ะ
ถ้าเป็นของต่างประเทศนี่จะเป็นกระดาษ
ไป อ่าค่ะค่ะ
แต่ของเรานี่จะใช้ผ้า
ค่ะ
ใช้ผ้าซึ่งเป็นธรรมชาติ จะเห็นได้ว่า
พี่รู้สึกยังไงคะ ยังไม่รู้สึกเพราะว่ายังลมยังออกไม่หมด ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าธรรมชาติอะถ้าถูกเผาไหม้แล้วมันจะคงสภาพเดิม
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเป็นกระดาษเนี่ยมันจะสลายไปเป็นฝุ่น
ใช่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 
อันนี้คือธรรมชาติ
นี่อันนี้อาจารย์ก็ใช้ก็คือแล้วแต่มันจะไหม้ไปจนหมด
ค่ะ เราจะเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณสี่นิ้ว
อืม
สี่นิ้ว
แล้วสิ่งที่ได้อะไรที่มันจะออกจากจากหูเราคะคือลม
คือมันเป็นการ suction เนาะ มันเป็นการดันออก
ค่ะ
เป็นการดันออก มันก็จะ
ดูด
ทำความสะอาดหู ดึงสิ่งสกปรกออกมา
ออกได้เลยเหรอคะ
ค่ะ เคยมีเคสหนึ่งนะคะ ที่ผู้ชายเขาตัดผมและเศษผมเล็กๆอ่ะมันอยู่เข้าข้างใน
อ่ะ เขาไม่รู้
เขาไม่รู้ เขาไม่รู้พอทำเสร็จแล้วเนี่ย มัน มันติดออกมาอยู่ที่เทียนค่ะ
มันเป็นหลักการธรรมชาติค่ะมันเป็นการดูด เพราะว่าเรากันเนี่ยไฟตรงเนี้ยความร้อนเนี่ยมันจะดูดออกมา
อ่า ค่ะ
อ่ะดูดออกมา
ค่ะ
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 อันนี้สมมติว่าสมมติว่าอาจารย์จะวิเคราะห์ใครคะว่าในสิบสองขั้นตอนเนี่ยคนเนี้ยต้องมาแบบเนี้ยต้องมาทำ
ก็มีประวัติว่าเรื่องของไมเกรน
มีอาการหูร่วมด้วย
ค่ะ
อ่า
มีอาการหูรั่วเป็นไงคะอาจารย์หูอื้อ
ก็หูอื้อ
หูอื้อไมเกรนอ่าไซนัสอ่า
หูมีเสียงมีเสียงในหู
อ๋อเป็นไซนัสก็ก็สามารถมาทำแบบนี้ได้
ใช่
ใช่ใช่
เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องต้ออย่างเดียว
เออมีอาการร่วมกันค่ะใช้คำว่าเป็นร่วมกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะมันหูตาคอจมูกมันจะอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ข้างบนอ๋อ
ใช่อันนี้คือ ในการคัดกรองที่จะย้ายคนไข้มานี้
แล้วอาจารย์ต้องทำกี่ครั้งคะถึงจะถึงจะหายค่ะ
สี่ครั้งมัน
กี่ครั้งนี่มันอยู่ที่คนไข้นะคะ
ใช่
ค่ะ
ทำครั้งแรกเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างก่อนทำกับหลังทำเลยค่ะ
ค่ะ
จะรู้สึกทันที
แล้วอย่างนี้เราไปซื้อไปทำที่บ้านได้ไหม
ไม่ควรนะคะ เพราะว่ามันต้อง มันต้องให้คนอื่นทำแล้วมันมีไฟนะคะ
คนทำต้องรู้
คือถ้าจะทำได้ก็ควรจะเรียนรู้นิดนึงค่ะ
อ๋อ
ต้องต้องมีความรู้นิดนึง
เพราะว่าข้อสำคัญว่าการที่จะเอาเข้าเข้าไปในรูหูอ่ะคุณจะต้องมีวิธีการรู้ว่าพอต้องดึงในแนวไหนให้ลำหูเนี่ยให้ให้ตรงช่องหูมันตรงอยู่ดีเนี่ยคุณจับยัดเข้าไปอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้ อ๋อ
ไม่ได้เพราะ
แล้วมันจะมีวิธีการตัดดูเหมือนตัดง่าย แต่ถ้าตัดไม่ดีมันจะกระโดดออกนะคะ
เหรอคะ
ค่ะ มันมีเทคนิค
ไฟกระโดด
โอ้
อยู่ค่ะ
โอ้โหนี่เป็นศาสตร์ที่จริงๆแล้วถ้าฝรั่งเขามาเห็นของเรานะคะเขาก็จะอึ้งมากว่าเราเป็นภูมิปัญญาที่เรา
มันมีเทคนิค ค่ะ ใช่
คิดค้นจากธรรมชาติทั้งหมด
จริงๆอ่ะ ใช่ค่ะ เรา adapt จากธรรมชาตินะคะ คนสมัยก่อนเนี่ย เขาใช้ใช้ก้านมะละกอค่ะ ที่เป็นรู
อืมอืม
แล้วเขาก็จะมีบุหรี่เป็นสมุนไพรที่เป็นใบบัวหลวง
ค่ะค่ะ
สูบแล้วก็พ่นควันเข้าไป
ค่ะ
คนสมัยก่อนเขาทำอย่างนั้นนะคะ ค่ะ
อืมอันนี้ถ้าเราไม่สืบทอดนะคะ
แต่นี่เรา adapt ขึ้นมาใช่ค่ะเราก็ adapt เข้ามา
เราก็จะหายไป ถูกไหมคะ อันนี้คือเราควรจะสืบทอดแล้วอาจารย์ก็ควรจะสอนแล้วก็ถ่ายทอดรุ่นน้องๆไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้ภูมิปัญญานี้ยังคงอยู่
พัฒนาขึ้น ค่ะ ค่ะ
มีค่ะก็วัน
ค่ะ
อันนี้ก็สอน
แรกก็ได้รับความสนใจจากน้องหมอกันก็มาเรียนรู้แล้วก็มาจะช่วยงานตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ดีมากเลย
ก็สอนก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาเป็นลูกศิษย์ของวัดคีรีวงศ์อยากเรียนนี้เพราะว่าจริงๆแล้วปัญหาคนไทยอะค่ะคนไทยจะมีปัญหาโรคตาเนี่ยประมาณสักอายุสี่สิบไปแล้วนะคะ
สอนก่อนแล้วทำ ได้ค่ะยินดีค่ะเชิญเลยค่ะ
ตอนนี้โทษนะคะไม่ใช่สี่สิบไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็เริ่มแล้วค่ะเพราะว่า
เพราะว่าใช้คอมพิวเตอร์เยอะแสงที่มันออกมามันทำลายแก้วตา
ใช่ใช่ ใช่
แสงสีฟ้าค่ะ
เยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
มันเป็นไฟฟ้าดี
นี่ของของป้าข้างนี้นะหูมันดับมายี่สิบสามสิบปีแล้ว ทีนี้ป้าทำเมื่อวานก่อนนี้ ทีนี้เมื่อคืนมันคันๆนะปกติ จะเอาคัตบัตรเข้าไปหมุนมันจะไม่มีเสียงเลย
อืม อ่าอ่า
แต่เมื่อคืนนี้มันมีเสียง
อ๋อ
เขาทำไปละครั้งหนึ่งค่ะวันก่อน
หูหูดับของป้านี่ป้าคือไม่ได้ยินอะไรเลย
ไม่ได้ยินอะไรเลย
แล้วนี่ทำครั้งเดียวเริ่มได้ยินแล้ว
เริ่มเอามันคันแล้วก็เอาคัตบัตรเข้าไปหมุนเออมันมีเสียง
โอ้โชคดีจังเลย
อันนี้ทำครั้งที่สองค่ะ
นี่ครั้งที่สองคนละข้างแล้ว
ไม่ใช่ค่ะทำทีสองข้างค่ะ
ค่ะ ทำทีละทำทั้งสองข้าง
ทำทั้งสองข้าง
อ๋อให้เสร็จทีละข้างก่อน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาทำ
ใช่
ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งที่สองของด้านนี้แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นครั้งที่สอง คือเมื่อ เมื่อสองวันก่อน พี่เขาเคยทำครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานหยุด แล้ววันนี้เขาเลย พี่เขาเลยอยากทำซ้ำ
อ๋อคือถ้ายุยังไม่ได้เป็นอะไรอะทำได้ไหมคะอาจารย์
ได้ค่ะ ได้ค่ะ มันก็จะเป็นการทำความสะอาดหู ซึ่งทำให้ลมในร่างกายของเราที่มีอยู่อัดมัน
อืม ค่ะ
ลมส่วนมากมันจะอัดแน่นอยู่ช่วงบ่า
คือเวลา
เวลาเรานวดเนี่ยเราจะเลยฮะ
อ๋อ
มันจะอัดแน่นอยู่ช่วงเนี้ย
ค่ะ
เห็นไหมคะที่มันตึงๆนี่คือลมอั้น
ค่ะ
ลมอั้น พอเรานวดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีการเลอออกมา
อืม อืม
นั่นคือไล่ลม แต่ตัวเนี้ยเราใช้น้ำมันดึงเอาค่ะ ดึงลม
อืม
ดึงลมออก
แค่นี้ใช่ไหมคะอาจารย์แต่แค่นี้
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
สิบถึงสิบห้านาที
ก็ถือว่าเสร็จแล้ว
แล้วก็จะมีการเช็ค
ไม่ก็
คือเรามีเช็คก่อน ทำหลังทำ
ค่ะเช็ดก่อนเหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้พอกตาก็จะนวดก่อนให้เส้นคลายอันนี้ก็นวดก่อนเพื่อให้เส้นคลายแล้วพอทำเสร็จแล้วก็นวดอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้ก็นวดก่อนใช่ค่ะ ค่ะ เราเขาก็จะรู้สึกถึงความแตกต่าง
อืม ค่ะ
ที่ทำเลย ถ้าทำได้ จริงๆอ่ะ การนวดทุกอย่างทำเสร็จแล้วจะต้องดีขึ้น
สนใจไหมคะคุณ จะใส่
เทียน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอินเสิร์ตท่านวดเขานิดนึงนะลูก อันนี้เป็นวิธีการนวดก็คือนวดบริเวณหู
เราจะนวดตั้งแต่หน้าอก บ่า คอ แล้วก็ศีรษะ
อืม
คือในการเรื่องการบ่งตาต้อเนี่ยเราจะทำที่หลังแต่ดีที่ตานะคะ
อืม
ดังดังทำที่หลังดีที่ตานะคะ
อยากเห็นมากเลย
ก็ทางศาสตร์แพทย์แผนไทยเนี่ยเราจะใช้เรื่องของหลักเส้นประธานสิบ นะคะ
เส้นประธานสิบใช่ค่ะหนูดูอินค่ะ
อ่าตรงนี้ด้วยแล้วก็ในการเขียนคราวนี้เนี่ยคุณหมอต้องใช้สมาธิ
ค่ะ
ค่ะเพราะต้องใช้สมาธิในการทำในการหาจุดเพราะว่าจุดเนี่ยมันไม่ใช่ว่า อะไรก็ทำได้นะคือถ้าคุณเห็นจุดตามหลังเนี่ยถ้าถ้าถ้าหมอที่เรียนทางนี้เขาจะ จะจะรู้ว่าอันนี้คือจุดที่เป็นจุดที่ต้องเคลียร์
เขาก็
เดี๋ยวต้องบอก
อันนี้เป็นขั้นตอนแรกในการที่จะคนไข้ คนไข้จะรักษานะครับ ก็จะเขาเรียกว่าเป็นเป็นพานครูนะครับ ประกอบด้วยมีกล้วยน้ำว้า เขียวๆนะครับหนึ่งหวี หมากพลูสามคำ เทียนหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็เงินเท่าอายุครับ
เงินเท่ายุคนไข้
ครับถ้าคนไข้อายุสี่สิบปีก็สี่สิบบาท คนไข้ที่มาหาเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคนไข้ลองลองเล่าดูด้วยครับอาการดูว่าคนไข้เป็นยังไงมาวันนี้
ค่ะ วันนี้นะคะที่มารักษาตาต้อก็คือมีอาการตามัว ตาฟาง เวลาอ่านหนังสือนะคะ จะมองไม่ชัด ไปหาหมอแผนปัจจุบันแล้วหมอก็แนะนำให้ตัดแว่นค่ะ บางครั้งเวลาอ่านหนังสือเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้ปวดตาค่ะ จึงมารักษาด้วยการอ่าบ่งต้อค่ะ
คนไข้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุกำลังจะ สี่สิบแปด แล้วค่ะ
เอ่อยังอ่านหนังสือเนี่ย มองเห็นไหม
ถ้าไม่ใส่แว่นเนี่ย ก็จะต้องแบบไม่ชัดอะค่ะ มันมองไม่ชัดค่ะ
เอ่อนอกจากสายตาฝ้าฟางแล้วมีภาวะสั้นหรือยาวอีกไหมครับ
อ่าเคยไปตรวจวัดสายตาหมอบอกว่าให้สายตา ค่าสายตา หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วก็ไปวัดอีกทีหนึ่งก็สองกว่า ค่าสายตามันไม่ไม่ เรียกว่าอะไรอะมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดอะค่ะ
คนไข้ใช้โทรศัพท์บ่อยไหมครับ
ใช้ค่ะ
ปัญหาอันหนึ่งก็คือการการใช้การดูพวกโทรศัพท์มือถือพวกจอคอมพิวเตอร์
ใช้คอมพิวเตอร์ด้วยแล้วก็ใช้โทรศัพท์ด้วยค่ะ
อ่า เดี๋ยวนะครับ เปิดตากว้างๆมองที่ปลายมองที่ปลายนิ้ว
เราคนไทยโชคดี
ขอบคุณค่ะ
เรามีของดีเยอะแยะเห็นไหม
แล้วหมออ้อมอะหมออ้อมเขาบอกว่าเขาจะ
โอ้โชคดีมาก
นะพี่นัท เส้นแดงเนาะ
อืมเขาจะเข้าตาดำอยู่แล้ว
ครับเส้นแดง
เขาดูยังไงอะค่ะ
เอ่อปกติเนี่ย ตาขาวเนาะ
มันจะขาวสะอาด
มันก็ต้องขาวเนาะ
อื
อ่า
ม
เนี่ย
อืม
มันจะมีเยื่อพวกเนี้ยนะ มันจะมีเยื่อพวกเนี้ยเยอะครับ
อันนี้มันจะเป็นต้ออะไรแล้วล่ะแบบเนี้ย
เอ่อ เส้นเส้นที่เราจะทำการ เขี่ยเป็นแนวเส้นของเส้นประธานสิบนะครับ
ค่ะ
ชื่อเส้นสหัสรังสีและเส้นทวารี
อืม
เส้นนี้เนี่ย ด้านล่างเขาจะลงลงไปที่เข่าทั้งสองข้างแล้วก็ไปที่ส้นเท้าแล้วไปถึงนิ้วทั้งห้า
ค่ะ
ส่วนด้านบนก็เหมือนกันส่วนหนึ่งมาที่ ไหล่ไปที่ข้อศอกแล้วไปที่นิ้วทั้งห้าแต่ว่าส่วนบนเนี่ยเขาจะมาสุดที่หัวตาครับ สองเส้นนี้เนี่ย ถ้าเลือดลมเดินไม่ดีเนี่ย มันจะมีปัญหาที่ ดวงตาก็จะได้เลือดลม ที่ไม่เดินนะครับ เมื่อเมื่อเลือดลมเดินไม่ดีเนี่ยปัญหาของตามาคือตาเราก็จะมีอาการต่างๆอาจจะเป็นต้อเนื้อต้อตาฝ้าตาฟาง การรักษาวิธีนี้เป็นการสะกิดเพื่อกระตุ้นให้ เลือดลมมันเดิน
ค่ะ
คล่องตัวที่จะไปเลี้ยงดวงตานะครับ และดวงตาของเราก็จะฟื้นฟูสภาพกลับมา
อันนี้ใช้ร่างกายเรารักษา
ใช่ร่างกายเราก็จะรักษาตัวเราเองเมื่อเลือดลมมันดีครับหลักการ
ค่ะ
ครับ วิธีการเขี่ยบ่งต้อนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีการรักษาดวงตาวิธีหนึ่ง ยังมีวิธีการรักษาอีกหลายวิธีครับ แม้ทั้งการพอกตา การลมควันที่หูอะไรเงี้ย การการหัตถการโดยที่ลมควันที่หูมันมีหลายวิธีการ เพราะว่าอวัยวะตาหูคอจมูกพวกเนี้ย มันเกี่ยวข้องกัน
ค่ะ
นอกจากนั้น ภาวะนี้คนไข้เนี่ย
อืม
ถ้าด้านล่างเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่เท้าครับ เท้าเข่าแล้วก็มดลูกครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีภาวะของต่อมลูกหมาก
เออโอเค
มันจะส่งกระทบที่ดวงตา
เพราะว่าเส้นเดียวกัน
ครับ มันอยู่ในแนวเส้นเดียวกัน อย่างคนไข้มีภาวะมดลูกด้วยใช่ไหมครับ
มากครับคุณหมอ
ถ้ามีตาจะมีมดลูกด้วย
ร้อย
ครับ แล้วก็เท้าข้างเท้าก็มีปัญหา
มาที่ไหน
ครับ
มีเครือข่ายภาคใต้เดี๋ยวลองหาดู
นี่อาจารย์จะเริ่มว่าหาเส้น
หาเส้นครับ
อ๋อหมอเกิดก็ได้ครับ
เริ่มเราต้องนวดนวดตามแนวเส้นก่อนครับ แนวแนวกล้ามเนื้อครับ คนไข้มีภาวะ กระดูกคอเลื่อนด้วยนะครับ กระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับ
ต้องไปจัดกระดูกหน่อย
เป็นโหนกเลยนะครับ นะครับ เนี่ยนูนขึ้นมาเลยนะครับ
หมอเมื่อกี้เก่งมากเลยหนู
อ๋อ
เข่าหนูดีเลย
ครับเอานะครับ อ่า แขน อ่าเย็นกัน เราเปิดนิดนึงนะครับ คนไข้มีภาวะ กระดูกคอเลื่อนด้วยนะครับ กระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับ
ต้องไปจัดกระดูกหน่อย
เป็นโหนกเลยนะครับ นะครับ เนี่ยนูนขึ้นมาเลยนะครับ
หมอเมื่อกี้เก่งมากเลยหนู
อ๋อ
เข่าหนูดีเลย
ครับเอานะครับ เส้นนี้จะอยู่ใต้ผิวหนังนะครับ ถือนะครับ เจ็บไหมครับ เจ็บไหมครับ อ่าโอเค